เมื่อก่อนเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนพักหนึ่งเราไม่เอาจริงสักทีปิดด่านเดี๋ยวพักๆก็เหมือนจะเปิดจะตัดเน็ตก็ไม่ตัดเน็ตสักทีเราก็โทษกันว่ามันเป็นความสัมพันธ์ ส่วนตัวอะไรกันหรือเปล่าเอื้อกันสองครอบครัวณตอนนี้อย่างน้อยหนึ่งครอบครัวถูกดึงออกจากระบบไปชัดเจนแล้วเปลี่ยนรัฐบาลแล้วตอนนี้ภายใต้การนำของคุณอนุทินถ้าเราจะมองตรงนี้ ทำไมถึง ดูยังเหมือนว่าเราอยากเปิดด่าน มันตอนนี้จะโทษใครดีล่ะฮะ
ผมเรียนตามตรงนะต้องแฟร์
อ่ะ
นะ คุณอนุทินเป็นนายกก็จริงแต่ยังไม่มีครม.นะ
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีกลาโหมก็ตามวันนี้มีเหมือนมีชื่อคุณณัฐพลมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ว่าวันนี้คน
กลาโหม อืม
ชี้หน้าว่ากันไปหมดแล้วเรื่องเปิดด่านเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วณัฐพลจะถูกเทหรือเปล่าผมไม่รู้
ใช่เพราะว่ามาว่าจะได้นั่งต่อ
ใช่ใช่
ยังมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะเท่าที่แว่ว
เอาไม่รู้ผมบอกว่าถ้าสมมตินี้
ๆฮะ
ถูกเทอย่างนี้นะแล้วชาวประชาชนคนไทยไม่เอาณัฐพลร้องยี้กันเนี่ย
อืม
ท่านนายกอนุทินกล้าเดินหน้าต่อไหมผมไม่รู้กับคุณณัฐพลนะถ้าเกิดไม่เอา
อืม
ปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะครับแต่ว่าปัญหาที่เห็นก็คือว่าผมถ้าผมเป็นคุณณัฐพล ผมไม่ไปประชุมหรอก มันต้องมีมารยาทนะครับต้องเปิดให้เป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่เขาว่ากันเราวันนี้เราเป็นรัฐมนตรีรักษาการเฉยๆนะ
ครับ อืม
ไปรับปากอะไรมาเนี่ยรัฐบาลใหม่เขาไม่เอาเนี่ยตกมาตายนะ
อืมอืมครับอันหนึ่งก็
เอานี้ผมขอตอบคำถามคุณอั๋นว่าทำไมมันถึงมีการขอเปิดด่านตระกูลหนึ่งไปแล้วแต่ยังมีการขอเปิดด่าน
เชิญ อืม
คือแบบนี้ ไอ้ผลประโยชน์เนี่ยทางด้านสระแก้วเนี่ยมหาศาล
ครับ
ทั้งของเถื่อนแรงงานเถื่อนบ่อนคาสิโนแล้วตอนนี้เพิ่มเว็บพนันออนไลน์ไปด้วยแล้วคุณเข้าใจไหมว่า
อืม
มันมีคนไทยหลายคนจำนวนมากที่ทำธุรกิจอยู่กับกัมพูชา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันจะมีการ ขอเปิดด่านแบบนี้ตลอดเวลา
เพราะมัน
มันมีผลประโยชน์
มีผลประโยชน์ มันแลกกันอยู่
เราพูดกันตรงๆเลยมันมีผลประโยชน์แล้วผลประโยชน์อันเนี้ยมันเข้ากระเป๋าฮุนเซนด้วยเข้ากระเป๋าของฝ่ายเราด้วย
อืม อืม
แต่ว่าคนพวกนี้ผม ขอเตือนไม่นิดนึงนะว่า วันหนึ่งเนี่ยถ้ามันอธิปไตยเราถูกล่วงล้ำเนี่ยพวกคุณต้องรับผิดชอบนะ
อืมอืม
เพราะว่าทางการหรือทางทหารเนี่ยเขารู้หมดนะว่าใครเป็นใครตรงนั้นนะ
ครับ
แต่เพียงนะว่าเขายังไม่พูดเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะครับ
ผมเติมของ
ครับ
ท่านเสรังสีนะ
ท่านรังสีครับ
ผมอยากจะทวนสิ่งที่ท่านอนุทินพูดไว้นะนายกอนุทินบอกว่าจะไม่ยอมเสียแม้แต่1ตารางเซนติเมตรนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าการเปิดด่านคือการเปิดท่อเปิดรูหายใจให้เขาจากที่เราบีบจมูกจูนจะตายอยู่แล้วเราเปิดให้เขาหายใจได้
ครับ
เปิดด่านเท่ากับ อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าปัจจัยสินค้ายุทธปัจจัยเข้าเงินไหลเข้าวันนี้เขาต้องใช้เงินในการซื้ออาวุธจ้างนักรบจ้างทหารนะ
อืม
ไม่มีเงินเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับนี่เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าวันนี้เนี่ย1
ครับ
ตารางเซนติเมตรของท่านเนี่ยปราสาทตาควายยังเรายังไม่ได้คืนนะ
อืม
หนองจานก็ยังไม่ได้นะ
อืม
มันเหลืออย่างน้อยๆอีก2จุด
อืม
คำถาม
ครับ
ท่านนายกท่านอยากได้คืนไหม
อืม
ผมฝากเอาไว้เลยนะท่านอนุทิน2พื้นที่นี้ท่านจะเอาคืนมาไหมในฐานะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ปิดจมูกไม่ให้เขาหายใจเนี่ยตรงอย่างน้อย2จุดนี้ก็เราก็ยังพอมีโอกาสเอาคืนได้นะโดยไม่ต้องเสียแรงมาก
อืม
แต่ถ้าท่านเปิดด่านให้เขามีกำลังวังชาขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีแรงสู้กับเราต่อนะครับ
อืมครับผม
นี่ก็ฝากตรงนี้ไว้ครับท่านนายก
ครับ ท่านพลเอกวันชนะ นะครับสวัสดี
พลตรี
พล
มนตรี
ขออภัยผมพูดผิดจริงๆนะฮะพลตรีวันชนะนะครับ มีการออกมานะครับแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้บอกว่าสิ่งที่จะจบปัญหานี้ได้ทางกัมพูชาจะต้องสิ้นสภาพภัยคุกคามต่อประเทศไทยจึงจะเจรจาต่อด้วยและไม่เห็นด้วยเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่าแบบเรื่องของการเปิดด่านก่อนเนี่ยนะฮะอ่ะโอเคพอเอาสั้นๆแค่นี้ก่อน คำว่าสิ้นสภาพภัยคุกคามเนี่ยโอ้โหตีความอีกแล้ว มันต้องไปถึงแค่ไหนถึงจะสิ้นสภาพภัยคุกคาม
ไม่ต้องตีความเลยก็คือไอ้ฮุนเซนนะมึงถอนทหารออกไปกับที่ตั้งปกติที่มึงเพิ่มเติมกำลังอยู่3จุดเนี่ย
ครับ ครับผม
2เนี่ยบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วฮุนเซนต้องเอาคนของตัวเองออกไปให้หมด
อืม
แล้วคืนพื้นที่นี้ให้กับประเทศไทย
ครับ
อันนี้คือสิ้นสภาพภัยคุกคาม
อืมอืม
เพราะวันนี้ มันเพิ่มเติมกำลัง นะมันวางกับระเบิด มันเอาคนมาบุกรุกพื้นที่ประเทศไทยอันนี้คือภัยคุกคาม
อืมอืม
แค่นี้เอง
ซึ่งดูอ่ะพูดตรงๆนะ ดู ยังไม่เห็นวี่แววนั้นเลยนะฮะ
ก็นี่ไงแล้วเราดันจะไปเปิดด่านไปคุยเรื่องอื่นไอ้เรื่องสำคัญที่ผมบอกมาเนี่ยไม่ทำ
เพราะฉะนั้นถ้าผมจะพูดว่าณวันนี้ลืมเรื่องเปิดด่านไปก่อนได้เลยมันดูโหดร้ายไปไหมฮะ
คือเราอย่าหลงประเด็น
ครับ
การเจรจาในโต๊ะประชุมเนี่ยเขาชวนเราคุยเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วเราก็ไปหลงกับเรื่องการเปลี่ยนเรื่องคุยของเขาประเด็น
อยู่ดีเลยมันกลายเป็นเรื่องเปิดด่านปิดด่านกันไปใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ใช่ คือวันนี้เขากำลังมาชวนเราคุยในสิ่งที่เขาได้ประโยชน์ผมถามว่าการต่อสู้หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นฝ่ายชนะหรือฝ่ายแพ้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ฝ่ายได้เปรียบน่าเป็นฝ่ายกุมสภาพถูกไหมครับเป็นคนตั้งเงื่อนไขตั้งข้อกำหนดนะครับไม่ใช่ให้ฝ่ายที่เสียเปรียบมากำหนดโน่นนี่นั่นให้เราทำโน่น1
ใช่ อ่า
2 3 ผมบอกว่าถ้าเรายอมทำตามสิ่งที่
ครับ
ฝั่งโน้นต้องการผมก็บอกว่าไม่รู้จะเรียกว่า โง่อย่างขนาดไหนนะนี่ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
คือวันนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบเราต้องกุมสภาพครับ
อืม
คือคุณอ่านเข้าใจไหมถ้าผมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเจรจากับกัมพูชารอบเนี้ย ผมจะยื่นเงื่อนไขพวกนี้
อืม
แล้วบอก มึงทำให้เห็นก่อนแล้วถึงจะมาคุยกันเรื่องเปิดด่าน
อืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
แค่นี้เองง่ายๆ
ถูกต้อง
ครับ
แต่ไม่ใช่ไปหน่อมแนมจะกู้ระเบิดมันอันนั้นคือการมโนที่มันไม่มีรูปธรรม
เราต้อง
คือณวันนี้ที่คุยมาเนี่ยคุณผู้ชมเราเห็นชัดเจนว่าถ้าเปิดด่านเขา
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
อ่ะผมถามแบบวางทุกอย่างออกกันเลยนะเอาอย่างอื่นวางถ้าเปิดด่านตอนนี้เราได้ประโยชน์อะไรบ้าง หรือถ้าไม่เปิดเราเสียอะไรบ้างอะ
ผม เอาใหม่
ครับ
นะครับผมถามว่าวันนี้เรื่องใหญ่ที่เราต่อสู้กันมาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันเรื่องอะไรสู้กันเรื่องอะไร
เขตแดน
เขตแดนครับอธิปไตยเรื่องพรมแดนของเรา
ใช่ อ่า ครับ
วันนี้ไอ้ที่เราคนของเราตายไปคนชาวบ้านนะทหารผมไม่นับด้วยซ้ำไปนะชาวบ้านตาย15คนตายฟรีๆเหรอบาดเจ็บฟรีๆเหรอ
อืม
บ้านช่องเสียหายฟรีๆเหรอชดใช้สักบาทยังไม่มีเลย
อืม
นะครับผมถามว่า เฮ้ยแล้วเราลืมปัญหาใหญ่ไปแล้วเหรอเรากำลังพูดเรื่องเอ้ยคนส่งสินค้านักธุรกิจขาดทุนนักธุรกิจกำลังจะตาย เฮ้ยแล้วพรมแดนมึงไม่เอาแล้วเหรอ
อืม
พูดง่ายๆนะครับผมบอกว่าวันนี้เราต้องมาพูดถึงเรื่องอธิปไตยเรื่องดินแดนของเราเสียก่อนส่วนเรื่องการค้าขายเมื่อทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วจัดการเรียบร้อยแล้วเนี่ยการค้าขายก็กลับเข้ามาสู่ตามปกติ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับยังไงเราก็ต้องอยู่กันตรงนี้กับเขมร
คืออันนี้ผมขอเพิ่มเติมจากพี่นะฮะ เกมเนี้ยมันต้องบอกว่ามันต้องได้อย่างเสียอย่าง
อืม
แต่ที่เราจะได้เนี่ยคือได้อธิปไตยคืนนะได้ความมั่นคงปลอดภัยคืนเนี่ยมันได้อย่างถาวร
อืม
ครับ
แต่ไอ้เสียการค้าเนี่ยมันเสียชั่วคราว
อืม
ใช่
อืม
ถ้าเกิดเราจัดการตรงนี้เสร็จเนี่ยเราก็เปิดด่านมันก็จบแล้ว
ครับผม
นะฮะแค่นี้เอง
ประการสำคัญนะ
ครับ
ต้องไม่ลืมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนมิถุนายนฮุนเซนประกาศแบนสินค้าไข่ทุกชนิดไม่ให้เข้าประเทศ
อ่าใช่
ผมถามว่าเขายกเลิกอันนี้หรือยัง
ถูกต้อง อืม
ยังแล้วโทษทำไมเราก็ดื้อก็ด้าอะไรขนาดนั้น